ทำไมออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นแล้วป่วยเฉยเลยล่ะ <laughs> คือหลายคนนะครับอาจจะเจอภาวะแบบนี้อยู่ผมเองก็เคยเป็นนะครับในอดีตเพราะเรามาสายฟิตไงเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหเราจะทำแบบโหดๆทั้ง weight ทั้ง cardio เพื่อหวังเอาผลลัพธ์เร็วๆอย่างเงี้ยครับและนี่แหละครับคือสาเหตุข้อที่หนึ่งนั่นก็คือเราออกกำลังกายหนักเกิน limit หนักเกินกว่าที่ร่างกายเราจะรับหรือปรับตัวไหวนั่นเองนะครับอย่างบางคนนี่ยก weight แบบโอ้โหเอาโหดเอาหนักเอาหลายเซตเอาหลายครั้งแล้ว cardio ก็ทำกันนานๆอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ได้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องรู้ limit ร่างกายเราก่อน ถ้าเกิดว่าเราทำได้แค่ไหนก็คือแค่นั้น และควรที่จะทำแบบพอดีไม่ได้หนักเกินไป แล้วก็ไม่ได้เบาเกินควร ถ้าเกิดว่าเราทำอยู่ในเกณฑ์นี้เราถึงจะสามารถพัฒนารูปร่างรวมไปถึงสุขภาพเราได้ แต่ถ้าเราทำหนักไปนั่นแหละครับเราก็โอ้โหปวดเมื่อยระบมล้าจนถึงขั้นครั่นเนื้อครั่นตัวจนไข้ขึ้นได้ <laughs> ซึ่งผมเองก็เคยเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เอานะ สาเหตุข้อที่สองเลยครับ นั่นก็คือเราไม่ได้เตรียมร่างกายมาอย่างดีและพร้อมนั่นเองนะครับ อย่างบางคนเนี่ยนอนหลับมาน้อยมากเลยอ่ะนอนพักผ่อนน้อยแบบจริงๆการนอนหลับพักผ่อนที่ดีต้องอยู่ในเกณฑ์ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ แต่บางคนนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงอีกพอมาออกกำลังกายหนักๆก็โอ้โห มีความเมื่อยล้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคราวนี้พอมาออกกำลังกายหนักๆก็เลยป่วยเลยอย่างเงี้ยนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ทานมื้อก่อนออกกำลังกายมา พอเราไม่ได้ทานมื้อนี้มาร่างกายก็ไม่มีแรง แล้วเราก็โอ้โหอ่อนเปรี้ยเพลียไปหมดแล้วคราวนี้ออกกำลังกายก็คือนำพาความป่วยมาให้อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งไม่ควรทำนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราผิดพลาดข้อไหนก็ไปแก้ข้อนั้นลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ